เรื่องใหญ่จตุรงค์จงอาษาหลุดแล้วเปิดคำใบ้ตลกไถพระดังให้อักษรย่อชัดเจนมา2ชื่อไม่ต้องเดากันแล้วงานนี้ก่อนเพจดังส่อชี้เป้าเปิดภาพชัดๆแบบไม่เซ็นเซอร์ชาวเน็ตแหกคอมเมนต์กันสนั่นยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจนะคะกับกรณีของอดีตพระอลงกตวัดพระบาทน้ำพุค่ะแล้วก็หมอบีทูตสื่อวิญญาณนะคะหลังก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหนึ่งบางปูได้มีการนำหลักฐานค่ะที่ตนเองเคยบริจาคเงิน5ล้านให้วัดพระบาทน้ำพุเข้าแจ้งความที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งต่อมาทางด้านของคุณพุทธอภิวรรณนะคะผู้ประกาศข่าวดังค่ะรวมถึงเพจท่านเปาได้มีการออกมาพูดถึงนักร้องเก่าแล้วก็อินฟลูรับเงินอดีตพระอลงกต20 ล้านอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าหลังจากนั้นทางด้านคุณหนึ่งบางปูก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ทิ้งบอมถึงตลกค่ะที่โดนเอี่ยวในเรื่องนี้ด้วยโดยคุณหนึ่งบางปูมีการกล่าวว่าไอ้คนที่มาเอาเงินหลวงพ่อไปเนี่ยที่บอกนักร้องอะไรสักอย่างมันเป็นวงนักร้องยุค 80 มีชื่อเป็นสีภาษาอังกฤษตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าใจว่ามึงเนี่ยจ่ายค่าน้ำมันเติมน้ำมันมาเองเหมือนกูเนี่ยแล้วก็มาร้องเพลงให้วัดช่วยฟรีแต่วันหนึ่งก็ได้มารับรู้ว่านักร้องเก่าอย่างพวกมึงกูขอไม่นับถือนักร้องเก่าในประเทศเนี่ยมีเยอะมากพอเขาแก่ก็ทำไร่ทำนาอยู่กับลูกหลานแล้วพวกมึงเนี่ยเป็นเฮ่อะไรต้องมาเอาเงินวัดพวกมันเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นจิตอาสาสักพักก็ขอเงินหลวงพ่อกูไม่รู้เขาตกลงกันยังไงแต่หลวงพ่อเนี่ยไม่ได้เต็มใจให้อย่างแน่นอนหรือว่าถ้าให้เนี่ยก็อาจจะมีอะไรบางอย่างแต่พวกมึงเนี่ยแก่แล้วก็ควรที่จะมีความคิดไหมและหนึ่งบางปูยังกล่าวต่อว่าอยากให้ตรวจเส้นเงินไอ้ตลกคนนี้ด้วยมันเนี่ยไปเอาเงินหลวงพ่อน่าจะหลายปีเวลาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหลวงพ่อเนี่ยมันจะชอบอวยยศหลวงพ่อหนึ่งเนี่ยจะทวงความยุติธรรมคนที่มันเอาเงินหลวงพ่อไปหรือเอาเงินที่พวกเราเนี่ยทำบุญไปพวกมึงรับโทรศัพท์สื่อด้วยหลายตัวเลยนะที่ไม่รับโทรศัพท์และถ้าจะให้ดีเนี่ยให้มึงมาสารภาพเลยแล้วก็อินฟูเนี่ยอย่ามัวแต่ไลฟ์ขายครีมเอาตังหลวงพ่อไป10 ล้านเนี่ยยังไงซึ่งบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าน่าติดตามกันยาวๆนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะมีใครเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้บ้างและล่าสุดต้องบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะที่หลายคนเนี่ยตามใส่ใจว่าตลกคนนั้นเนี่ยเป็นใครกันแน่ต้องบอกว่าล่าสุดเมื่อวานนี้คุณจตุรงค์จงอาสาค่ะไม่รอช้ามีการหลุดแล้วนะคะคำใบ้ตลกไถพระดังให้อักษรย่อชัดเจน2ชื่อค่ะแบบไม่ต้องเดานะคะทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นโดยอาจารย์จตุรงค์เองค่ะมีการเผยข้อความล่าสุดนะคะโดยมีการระบุว่าตลกไถพระดังๆหลักๆก็จะมี2ตัวตัวแรกจอจานอ้างนักร้องนักไถนักการเมืองตบทรัพย์พระอีกตัวชอช้าง อ้างเป็นคนดีมีศีลธรรมแต่หาแดกกับพระเกาะพระแดกไม่ทำงานทำการบ้านช่องไม่กลับทิ้งลูกทิ้งเมียให้เพื่อนดูแลท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชี้เป้าสนั่นว่าชอช้างรู้เลยจอจานนี่ใครเจ๋งจริงๆครับนึกออกแต่ชอช้างแต่จอจานนี่ใครอ่ะไพ่ดอกเล็กสุดหรือเปล่าอาจารย์มึงรู้ได้ไงเจ๋งว่ะข้อมูลแน่นกูชูนิ้วให้เลยชูศรีนี่พระสิ้นคิดจ้างให้ทำงานที่วัดเลยนี่เห็นลูกเมียมาเยี่ยมด้วยดูดูแกก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะไม่แผ่วเลยนะข้าวหลามตัดใครเคยกินบ้างมีกะทิถั่วดำหวานเจี๊ยบชอช้างถึงว่าวันๆไม่ทำงานเอาแต่สะพายย่ามเดินตามพระยังสงสัยวันๆเอาที่ไหนกินรอสายใจพวกหากินกับพระกับวัดซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าหลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยต่างมีการแห่เดานะคะว่าอักษรย่อที่อาจารย์จตุรงค์นั้นให้ไว้เนี่ยหรือว่าทิ้งคำใบ้ไว้เนี่ยหมายถึงใครกันแน่งานนี้บอกเลยนะคะว่าเช้าวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเพจดังอย่างป้าข้างบ้านค่ะในเช้าวันนี้2กันยายนนะคะจู่ๆก็มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ลอยๆค่ะท่ามกลางกระแสร้อนนะคะโดยเพจดังค่ะมีการออกมาเผยภาพตลกชื่อดังอย่างคุณชูษี เชิญยิ้มนะคะพร้อมกับมีการเผยประวัติค่ะโดยมีการระบุว่าชูษี เชิญยิ้มมีชื่อแต่แรกเกิดว่าชำนาญชัยเสนาเกิดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2504 ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นระบุข้อความว่าเปิดประวัติทีไรเป็นเรื่องทุกทีหลังจากที่หาคำตอบมาทั้งคืนตื่นเช้ามาผมอ่ะใช่ทุกชอเลยต้องใช่แน่ซึ่งบอกเลยนะคะว่างานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจู่ๆเพจดังเนี่ยออกมาโพสต์ลอยๆแบบนี้เนี่ยท่ามกลางกระแสร้อนเนี่ยจะหมายถึงเรื่องอะไรกันแน่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าทางด้านคุณหนึ่งบางปูเองเนี่ยมีการออกมาวิเคราะห์ถึงอดีตพระอลงกตด้วยนะคะหรือสมีจอร์จค่ะโดยมีการออกมากล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าอดีตพระอลงกตเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นโรคจิต2เนี่ยน่าจะเป็นไบโพล่าเพราะว่าชอบสร้างอะไรไม่หยุดชอบสร้างอะไรไปเรื่อยๆนะคะซึ่งคุณหนึ่งบางปูเองมีการกล่าวในความคิดตนเองนะคะแล้วก็บอกว่านี่เป็นความคิดของเธอเองค่ะโดยเธอเนี่ยกล่าวว่าเธอเชื่อว่าอดีตพระอลงกตนะคะเป็นโรคจิตที่ซับซ้อนหลายขั้นแล้วก็เป็นไบโพล่าคือจะสร้างไม่หยุดเห็นโครงการเขาไหมจะสร้างไปเรื่อยๆซึ่งเธอนั้นยังมีการเปรียบเปรยนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ถอดจากบทเรียนจากอดีตของคนเคยรักของคุณหนึ่งบางปูเองค่ะที่เป็นโรคเดียวกันโดยเธอบอกว่าอดีตสามีเธอเนี่ยเดี๋ยวสร้างกำแพงเดี๋ยวทุบกำแพงเดี๋ยวเอาสูบน้ำใส่นาเดี๋ยวก็สูบน้ำออกจากนาอยู่แบบนี้หมดตังเนี่ยไปเป็นจำนวนมากแล้วเธอยังกล่าวถึงอดีตพระอลงกตว่ามีบุคลิกที่คง character ที่มีความอ่อนโยนที่มาจากโลกมโนแล้วก็จิตปรุงแต่งและก็สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยมาจากกมลสันดานหรือว่านิสัยส่วนตัวซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวค่ะที่คุณหนึ่งบางปูมีการกล่าวถึงอดีตพระอลงกตเอาไว้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ก่อนนอนคืนนี้เราจะมาสรุปคดีของวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีนะคะ ของตอนนี้เป็นทิดอลงกตไปแล้วล่ะ เจ้าอาวาสนะคะ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุที่เราเคารพรักและศรัทธา หนึ่งขอสรุป จากการที่หนึ่งเป็นคนที่ใกล้ชิด และรักหลวงพ่อ ดุจเป็นพ่อของหนึ่งแท้ๆหนึ่งขอสรุปประเด็นดังนี้ได้ว่า หนึ่งคิดว่าหลวงพ่อมีอาการทางจิตเวช แต่เป็นโรคจิต อันนี้หนึ่งแค่วิเคราะห์ส่วนตัวนะคะ แต่เดี๋ยวคุยกันก่อน ไม่ได้แปลว่าการที่ เรียกพ่อแล้วกันเนาะ การที่พ่อเป็นโรคจิต จะ ติดคุกหรือเข้าเรือนจำไม่ได้ เพราะหนึ่งมองว่าเขาไม่ได้เป็นเลเวลสูงๆ แต่คิดว่าเป็นโรคจิตค่ะ และ ซับซ้อนหลายชั้นด้วยกัน สำหรับคนที่ไม่เคยมีญาติหรือใครที่ป่วยจิตเวชนะคะ ก็อาจจะไม่ทราบ หนึ่งมองว่าหลวงพ่อเป็นโรคจิต หนึ่ง สอง เป็นไบโพล่า ไบโพล่าคือจะสร้างไม่หยุดเห็นโครงการเขาไหมคะ จะสร้างไปเรื่อยๆ อันนี้หนึ่งถอดบทเรียนจาก แฟนเก่าหนึ่ง เขาเป็นโรคเดียวกัน จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวสร้างกำแพง เดี๋ยวทุบกำแพง เดี๋ยวเอาสูบน้ำใส่นา เดี๋ยวสูบออก อยู่อย่างเงี้ยค่ะ หมดตังไปจำนวนมาก นะ ว่ากันไป ประเด็นต่อไปนะคะ ก็ จะ เขาเรียกว่าอะไร บุคลิกอะ เขา บุคลิกเขาจะคง character ความอ่อนโยน เห็นไหมคะ นั่นมาจาก อันนี้คือหนึ่งแค่สรุปตามความรู้สึกหนึ่งนะ ไม่ใช่ทางการแพทย์นะคะ จากโรคมโนอะ จากจิตปรุงแต่ง สามอันแล้วนะ และอันที่สี่ อันนี้น่ากลัวที่สุด จากกรรมมูลสันดาน ตั้งแต่ที่เขาเอาเงินแหวนรุ่นมาแล้ว และก่อนหน้านี้ ไปเอาอะไรใครมาหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบถูกไหมคะ เป็นการ ทั้งโกหกคนอื่นและโกหกตัวเอง เป็นปกติธุระ หนึ่งคิดว่าถามว่าความดีท่านมีไหม ท่านมีความดีนะ ท่านเป็นคนมีเมตตานะ เป็นคนที่มีความดี และที่สำคัญหนึ่งมองว่า เขาเป็นคนที่แบบอัจฉริยะมีความเก่งเรื่องธุรกิจ เรื่องการขยายธุรกิจอะไรเงี้ย เก่งมาก หัวดีมาก สมองดีมาก พวกนี้จะ hyper คนที่เป็นโรคจิตอะค่ะ จะ hyper ทุกคนเคยได้ยินคำว่าผีเห็นผีไหม หนึ่งอะเป็นเด็ก hyper IQ สูง ตาหนึ่งเป็นหมอ และหนึ่งก็ตรวจพบว่าหนึ่งเป็นโรคอารมณ์สองขั้ว ปัจจุบันกินยารักษาตัวอยู่ค่ะ ทุก 12 ชั่วโมงนะคะ ควบคุม ถึงได้ไปใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ ทางทิศเรียกทิศแล้วกัน หนึ่งคิดว่าท่านคงไม่รักษา แล้วก็ไม่ได้กินยา เพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นเยอะ แต่กมลสันดานนะคะเป็นเยอะ เขาก็ไม่ต่างกับคนที่ขึ้นหลังเสือค่ะ คือทำผิดแล้ว แล้วก็รอดมาเรื่อยๆ ก็เลยเชื่อว่ามั่นใจว่า ตัวเองจะ จากไปกับผ้าเหลือง ก็คือจะสามารถอยู่ตลอดรอดฝั่ง ไปจนวันตุย แต่ เวรกรรมมีจริง ทุกอย่างก็เลยจบดังนี้ ทุกคนคะสังเกตไหมคะ ตอนที่ท่านสึก ท่านจะบอกว่าวันนี้เรามีความสุขมากเลย เทศเป็นครั้งสุดท้าย นั่นก็แสดงว่า เขารู้ตัวมาโดยตลอดค่ะ ว่าเขาจะต้องติดคุก ครับ และเขาก็สำนึกผิดด้วยนะ แต่เขาขึ้นหลังเสือไงคะ อย่างที่หนึ่งบอก เขาลงมาไม่ได้ หลังเสือคืออะไรคะ เงินทองที่ได้ กิเลสที่มันมี สีกามีหรือเปล่า อันนี้หนึ่งไม่รู้ต้องไปตามต่อกัน และอะไรใดๆอื่นๆ แต่หนึ่งมั่นใจค่ะ ผู้ชายคนนี้โรคจิตค่ะ บวกกมลสันดาน หนึ่งสรุปได้ดังนี้ ใครเห็นด้วยกับหนึ่งนะคะ หรือไม่เห็นด้วยก็ลองแชร์ความคิดเห็นดู ความคิดเห็นของหนึ่งอาจจะไม่ได้ถูกต้องที่สุด ต้องให้หมออะค่ะ มาตรวจ นะคะ แต่ยืนยันว่าไม่ได้อยู่เลเวลที่ติดคุกไม่ได้นะ เพราะเชื่อว่าเป็นกมลสันดานมากกว่าอาการทางจิตเวช สวัสดีค่ะ
และอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะเรื่องราวของอักษรย่อตลกไถพระนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปและทางด้านของตลกดังอย่างคุณชูษี เชิญยิ้มนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังโดนชาวเน็ตค่ะแล้วก็เพจดังเนี่ยมีการเอ่ยถึงหรือว่าพุ่งเป้านะคะแล้วชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็มีการคอมเมนต์ไปถึงคุณชูษีค่ะว่าจะมีการเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้หรือไม่ทั้งนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้คุณชูษี เชิญยิ้มค่ะจะมีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องนี้อย่างไรบ้างทั้งนี้หากมีความอัปเดตอย่างไรนะคะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวค่ะ